สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แตงจะลองทำข้าวซอยไก่ครั้งแรกนะคะ แตงมีพริกแกงข้าวซอยอย่างนี้นะคะ ห่อใหญ่เลยนะคะ ซื้อมาจากแมคโครนะคะ แตงไม่เคยทำแล้วก็อยากจะลองทำดูนะคะ ดูจาก YouTube แล้วก็อ่านตามวิธีทำหลังซองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้าวซอยของแตงจะสำเร็จหรือเปล่าแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าพริกแกงข้าวซอยหน้าตาเป็นยังไง มันจะเป็นคล้ายๆพริกแกงมัสมั่นนะ มันๆแดงๆ แตงจะใส่หัวกะทิลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ทำตามที่เขาสอนมานะคะ ใช้หัวกะทิลงไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่พริกแกง พริกแกงอันเนี้ยมันเขาเขียนไว้ว่ามันสำหรับไก่ 5 กิโล แต่ว่าไก่เราใช้แค่นิดเดียวเองอะวันนี้ ประมาณครึ่งกิโลก็ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณอีกนิดนึงเดี๋ยว ประมาณนี้นะคะ คิดเอาเองนะ น่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวแตงจะผัดให้เขาหอมๆหน่อย แล้วก็ค่อยเติมหัวกะทิที่เหลือลงไป มันน่าจะคล้ายๆแกงมัสมั่นนะ แต่ว่าพริกแกงเขาจะหอมหอมแบบหอมเครื่องเทศหน่อย แล้วก็ถามพี่เขาที่เขาเป็นคนเหนือเขาบอกว่าให้ใส่พริกเผาปรุงรสลงไปด้วย เดี๋ยวให้พริกแกงละลายก่อนนะคะ น้อยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้ละลายก่อน นี่นะคะ แตงคิดว่าพริกแกงแค่นี้แตงพอแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ไก่ลงไป ใช้เป็นน่องไก่กับปีกไก่ แต่ใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ กลัวเขาจะไหม้ ใส่น่องไก่ลงไป แล้วก็ปีกไก่ แต่วันนี้เราหาเส้นข้าวซอยไม่ได้ที่เป็นเส้นสีเหลืองๆแบนๆอ่ะ มันไม่มีนะคะ ก็ใช้เป็นเส้นเหลืองแทนนะ เดี๋ยวให้ไก่สุกนิดนึงแล้วค่อยเติมหัวกะทิลงไป แต่ว่าน่าจะได้แล้วแหละเนาะ แต่ว่าที่เราเคยเห็นใน YouTube ที่เขาทำ มันจะเป็นสีแบบเหลืองๆหน่อย แต่อันนี้มันจะเป็นสีออกส้มๆ กลิ่นคล้ายๆกับน้ำจิ้มหมูสเต๊กเลยนะคะ เดี๋ยวแตงจะเติมหัวกะทิที่เหลือลงไปเลยนะคะ เพราะว่าแตงกลัว ด้านล่างเขาจะไหม้นะคะ นี่ อันนี้หัวกะทิอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวแตงจะเพิ่มหางกะทิให้เขาท่วมเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ตั้งตุ๋น ไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวตัดส่วนหาง อุ้ยตาย เติมหางลงไปนะคะ ให้ท่วมๆเนื้อไก่ เพื่อเดี๋ยวเวลาเราตุ๋นน้ำจะได้ไม่แห้งเกินไปนะ ประมาณนี้นะคะ สีน่าจะได้แหละ เดี๋ยวแตงจะปรุงรสไปก่อนนะคะ ถามพี่เขามาเขาบอกว่าต้องใส่ น้ำพริกเผาด้วยนะคะ แต่ก็จะใส่ลงไป ใส่อีกนิดนึง น้ำพริกเผาใส่ประมาณ1ช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแตงใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ กะปริมาณเอา แต่กะทิมันก็มีความหวานอยู่แล้วเนาะ แล้วน้ำพริกเผาของเราก็หวานด้วย เดี๋ยวไก่สุกแล้วค่อยชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง แต่แตงคิดว่าไม่น่าจะทำยากจนเกินไปนะ น่าจะสำเร็จแหละ นี่นะคะ เดี๋ยวแตงจะ ทอดเส้นนะคะ เขาจะต้องมีเส้นกรอบๆด้วยนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป แตงใช้เป็นเส้นกลมๆอย่างนี้แทนนะคะ เพราะว่าแตงหาเส้นแบนๆไม่ได้
เขาจะต้องทอดให้มันกรอบๆเลยใช่ไหมคะ จริงๆ ถ้าเรามีพริกแกงสำเร็จรูปมันก็ไม่น่าจะยากเนาะแต่ว่าประเด็นคือพริกแกงมันจะอร่อยไหมแล้วเราจะมาปรุงต่ออร่อยไหม ตอนแรกจะทำข้าวซอยเนื้อแต่ว่าคิดว่าทำครั้งแรกเอาไก่ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าสำเร็จครั้งต่อไปค่อยทำเป็นข้าวซอยเนื้อ ไม่รู้ว่าเส้นนี้เขาจะกรอบไหมนะ
นี่นะคะ แตงทอดได้ประมาณนี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปตั้งให้พักให้เย็นก็น่าจะกรอบเนาะ เดี๋ยวแตงไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่แตงต้มมาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ไก่ก็สุกดีแล้ว แตงลองชิมน้ำแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ รสชาติเขาจะมันๆหอมๆ แล้วก็มีความเค็มๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวแตงจะตุ๋นให้ไก่เปื่อยแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เส้นก็ทอดไว้เสร็จแล้ว เครื่องเคียงไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่ามันมีผักกาดดอง แต่เราไม่มีอ่ะ ไม่ใส่น่าจะได้นะ หรือว่าถ้าไม่มี ถ้าเราไม่กินผักกาดดอง ใส่เป็นแตงกวาดองก็น่าจะแทนกันได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแตงจะทำเป็นแตงกวาดองดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราไม่ทานผักกาดดอง รสชาติอร่อยมากค่ะ ดีใจมาก แต่มันก็กินคล้ายๆกับหมูสะเต๊ะนะ เดี๋ยวน่าจะตุ๋นต่อไปอีกสักประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้ไก่เปื่อยนะ เดี๋ยวแตงจะลองทำแตงกวาดองนะคะ ไม่รู้ว่ากินด้วยกันได้ไหม แต่ว่าแตงไม่ทานผักกาดดอง แล้วแตงลองชิมตัวข้าวซอยดูแล้ว คิดว่ามันน่าจะเลี่ยนๆนะคะ เพราะว่าเป็นกะทิแล้วก็เป็นแบบพริกเผาน้ำมันนะคะ น่าจะต้องตัดเปรี้ยวสักนิดนึง แตงก็เลยจะทำแตงกวาดองแทนตัวผักกาดดองนะคะ
นี่เราก็จะทำแตงกวาให้เป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ
แตงจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณ 4 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ บีบลงไปกะปริมาณเอานะคะ แล้วก็คลุกให้โดนน้ำส้มให้ทั่วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะปิดฝาทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็จะกลายเป็นแตงกวาดองแล้ว อันนี้นะคะ คนใต้เขาจะนิยมทานกับขนมจีนค่ะ เดี๋ยวลองชิมรสนะคะ ถ้าเปรี้ยวเกินไปก็สามารถเติมน้ำตาลได้ค่ะ แต่แตงคิดว่าตัวผักดองนี้น่าจะสำคัญนะข้าวซอย เพราะว่าลองชิมน้ำดูแล้วรสชาติมันจะแบบเลี่ยนๆ ถ้ากินเยอะๆก็คงจะเลี่ยนมากนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แตงใช้เวลาในการต้มประมาณ 40 นาทีนะคะ เพราะว่าไก่ของเรามันก็สุกง่ายนะ จริงๆครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแหละ แต่ว่าแตงอยากให้มันแบบนุ่มๆเปื่อยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคียงกันค่ะ แตงทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแตงจะเอามาจัดลงกล่องแล้วก็จะเอาไปฝากคนรู้จักนะคะ เดี๋ยวแตงจะเอาเส้นนะคะ แตงลวกเส้นไว้เสร็จแล้ว ใช้เป็นเส้นบะหมี่เหลืองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีเส้นข้าวซอยเนาะ แต่ก็จะเอาเส้นใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ แต่คิดว่าถ้ากินเยอะๆมันคงจะเลี่ยนมากนะคะ ก็เลยจะทำเป็นกล่องไม่ใหญ่มากนะ สักหน่อย ประมาณนี้นะคะ เส้น แล้วก็ช่องนี้นะคะ แตงจะใส่เป็นแตงกวาดอง แต่ว่าแตงจะไม่ให้เขาติดน้ำขึ้นมานะ ก็จะเอาแค่เนื้อแตงกวาอย่างเดียว ใส่เป็นแตงกวาดอง แล้วก็จะใส่หอมแดงข้างๆตรงนี้นะคะ ไม่รู้หอมแดงต้องใส่เยอะไหม ประมาณนี้พอไหมคะ แล้วก็จะใส่มะนาว มะนาวก็ใกล้ๆกัน วางตรงนี้ หอมแดงใส่ประมาณนี้ น่าจะได้แล้วแหละเนาะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวแตงจะใส่เนื้อไก่นะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนน้ำเดี๋ยวแตงจะใส่ถุงนะคะ เพราะว่าแตงกลัวจะหกเลอะเทอะบนรถเนาะ แตงลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นกรอบ เส้นกรอบเดี๋ยวแตงจะใส่ไปข้างๆไก่อย่างนี้ก็แล้วกันนะ เขาต้องหักๆหน่อยใช่ไหมคะ ใส่ไปประมาณนี้ ใส่ไปข้างๆไก่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวซอยไก่ อาหารเหนือฉบับที่สาวใต้เป็นคนทำนะคะ วัตถุดิบก็ดัดแปลงเอาตามที่เรามีที่เราหาได้นะคะ แต่ก็คิดว่ารสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะคะ วิธีทำก็ไม่ได้ยากมากนะคะ ตอนแรกที่ไม่เคยทำก็คิดว่าคงจะยาก แต่ว่าพอได้ลองทำแล้วมันก็ ทำได้นะคะ ออกมาก็โอเคเนาะ